สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้เป็นประเด็นสงสัยเกี่ยวกับผู้ช่วยหาเสียงเลือกตั้งนะครับ ซึ่งคุณผู้ชมที่จะสมัครรับเลือกตั้งนายก หรือสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลสอบถามประเด็นที่ว่า ผู้ช่วยหาเสียงเลือกตั้งเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องมีได้หรือไม่ และก็ไม่ต้องแจ้งได้หรือไม่ ซึ่งในประเด็นนี้นะครับ ในระเบียบเกี่ยวกับการหาเสียงเลือกตั้งเนี่ยเขากำหนดเอาไว้ในเรื่องของผู้ช่วยหาเสียงนะครับ ก็คือ คุณผู้ชมที่เป็นผู้สมัครเนี่ยสามารถที่จะว่าจ้างนะครับ ผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยเป็นผู้ช่วยหาเสียงในการเลือกตั้งได้ตลอดระยะเวลาหรือช่วงหนึ่งของการหาเสียงเลือกตั้งนะครับ ซึ่งในกฎหมายเนี่ยไม่ได้กำหนดไว้นะครับว่าทุกคนผู้สมัครทุกคนเนี่ยจะต้องมีผู้ช่วยหาเสียงในการเลือกตั้งนะครับ เพราะฉะนั้น คุณผู้ชมไม่จำเป็นที่จะต้องมีผู้ช่วยหาเสียงในการเลือกตั้งก็ได้นะครับ ถ้าเราไม่อยากเสียค่าใช้จ่าย หรือไม่อยากมีผู้ช่วยหาเสียงเลือกตั้ง จะดำเนินการหาเสียงเลือกตั้งด้วยตนเอง แต่ถ้าคุณผู้ชมจะมีคนมาเดินช่วยหาเสียงเลือกตั้ง คุณสมบัติจะต้องอายุ 18 ปีขึ้นไปนะครับ ก็คือมีสิทธิ์เลือกตั้ง แล้วก็ จะต้องแจ้งให้กับกกต.จังหวัดทราบซะก่อนนะครับ เกี่ยวกับรายละเอียดของผู้ช่วยหาเสียงเลือกตั้ง เพราะฉะนั้นผู้ช่วยหาเสียงเลือกตั้งจะมีหรือไม่มีก็ได้ กฎหมายไม่ได้กำหนดไว้นะครับ